สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Forza Horizon 5 นะครับผม แล้วก็ 2-3 คลิปต่อจากนี้นะครับ ผมจะเอา S Chassis มาเล่นให้ทุกคนดูครับผม คือถ้าพูดถึงรถ drift เนี่ย หลายๆคนก็ต้องนึกถึง S Chassis นะครับ หรือว่าตระกูล S S13 S14 S15 สามพี่น้องตระกูล S เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการ drift อยู่แล้วนะครับ ผมยังไม่สามารถ move on ไปจากรถ drift ได้นะ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะเห็นผมเล่นรถ drift บ่อยหน่อยนะครับ ประมาณนั้น มาเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งกันเลยครับผม ไม่ต้องขับไปไหนไกล มาถึงก็แต่งกันเลยนะครับ อยู่นี่เลย สำหรับสไตล์การแต่งรถในวันนี้ ผมก็คิดว่าคงจะหนีไม่พ้นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบที่เราคุ้นตากันนั่นแหละนะครับ เอ้ย ทุกคนผมขอโทษ ผมลืมแนะนำรถคันนี้ คันนี้คือ nissan silvia S13 นะครับผม เป็นรุ่น KS รุ่น KS คือรุ่นย่อยที่เป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยจะมากับเครื่องยนต์ 2 ลิตรนะครับผมเป็น SR20 DET เครื่องเทอร์โบมาจากโรงงานนะครับผมเป็น 4 สูบแถวเรียง 5 สปีด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาโมให้มันเป็น 6 สปีดกันนะครับ อันนี้คือเสียงเครื่อง SR20 เดิมๆครับ ไปดูซิว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรได้บ้างนะครับ นี่มัน RB 26นี่นะ ซินเวียวาง RB ปะล่ะ <laughs> เฮ้ย4โรเตอร์ก็มีว่ะ 3 ลิตร i6 นี่ 2J ครับ ซินเวียวาง J ใจเย็นไปกับ SR ก่อน โห ของแต่งก็มีให้แต่งอยู่พอสมควรเลยนะ มี Origin Lab ทั้ง 2 อัน ผมว่าต้องนี่ครับ สปอยเลอร์ เอาสปอยเลอร์เดิมแล้วกันนะครับ กันชนท้าย เอ้ย ท่อไม่เปลี่ยนเหรอวะ โอ้ เสียดายไม่เปลี่ยนท่อ น่าจะเปลี่ยนท่อให้เราหน่อย โอ้โห ฝากระโปรงหน้า มีอันเดียว งั้นเรายังไม่ใส่แล้วกันนะครับ สเกิร์ตข้าง ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อ เดี๋ยวเราไป ใส่เป็นช่วงล่าง drift กันก่อนครับผม แล้วเราค่อยวนกลับมาเปลี่ยนแม็ก นั่นแหละ เราจะได้เห็นรถเวอร์ชันที่มันโหลดเตี้ยแล้วนะ ยางผมก็จะใส่เป็นยาง street เหมือนเดิมนะครับ หน้ายางกว้างสุดไปเลย ขอเป็นขอบ 18 แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน อันนี้มันแม็กเดิมไง แล้วพอมันยืดมันเลยดูแปลกๆ พอเปลี่ยนแม็กแล้วมันก็เลยจะดูปกติ ผมว่าแม็กอันเนี้ยใส่กับคันไหนก็หล่อไปหมดเลยว่ะ ว้าว TE ครับ ผมสนใจแม็กตัวนี้ว่ะทุกคน เนี่ย JDM Concept เนี่ย ผมชอบความโค้งของมัน งั้นเราต้องเปลี่ยนไปเป็นขอบ 19 แล้วครับ เป็นแม็ก 19 โอเค จัดทรงล้อหน่อย มาที่เหลือจัดเต็มครับ แต่งเสร็จสับเสร็จออกมาได้กำลังอยู่ที่ 586 แรงม้า แต่งเสร็จแล้วเราก็มาจูนกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ต่อไปเรามาดูสีกันครับ S13 สีเดิมนี่มันมีสีอะไรบ้างนะ โอ้สีแดง สีน้ำเงินก็สวยนะไม่ช่วงนี้ผมเป็นอะไรกับสีน้ำเงินวะเนี่ย เฮ้ย แต่วันนี้ผมอยากมาขับสีขาวครับ นะครับแล้วเราก็ทำ แม็กสีขาวด้วย
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนครับผมแต่งไปแต่งมามันออกมาเป็นอีแบบนี้เฉยเลยยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่คือ Silvia S13 ที่เราจะเอาไป drift กันในวันนี้นะครับผม นี่ทรงแบบออก touge หน่อยๆนะครับ ชอบทรงนี้ ใส่ roll cage มาด้วย เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวลองเปิดประตูดูสิ เข้าไปนั่งครับ ฟืด นี่พวงมาลัยเดิมเลย นะครับผมนี่คือภายในของ S13 นะครับ ของเดิมเป็น 5 เกียร์นะแล้วก็มีเกียร์ R อยู่ตรงบริเวณเกียร์ 6 พูดเหมือนรีวิวรถเลยว่ะเชี่ยอะไรวะเนี่ยมีที่จุดบุหรี่ด้วยนะก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปขับกันดู โหขาวแบบน่าไปจอดโชว์มากกว่ามาขับปะเนี่ย ขาวแบบใสสะอาดเรียบๆเนียนๆ โคตรเท่อะชอบจัด ได้อยู่ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจูนเกียร์กันนะครับผมซึ่งไอ้จูนเกียร์เนี่ย ผมได้ลองทดลองหลายๆอย่างแล้วก็ค้นพบว่าถ้าเราจะไป drift ที่ไหนเราควรจะจูนเกียร์ให้พอดีกับที่นั่นนะครับ อย่างบนภูเขาว่ามันเป็นทาง drift ที่แบบโค้งกว้างๆไกลๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้เกียร์ที่แบบว่ามันให้ ความเร็วเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวเราจะไปที่ภูเขากันครับผมวัยรุ่น touge ทั้งหลาย เห็นไหมไม่ไหวเลย ดูโค้งนี้ครับ วันนี้ครับผมเราจะไม่ไป drift ลงเขาธรรมดาธรรมดาเพราะว่าผมไปเจอ map touge มา map หนึ่งที่เขาจะเปลี่ยนภูเขาในเกมนี้เปลี่ยนภูเขาเม็กซิโกให้เป็นภูเขาญี่ปุ่นครับผม ผมเลยแบบเฮ้ย อ้าวเชี่ยกูจะจอดถ่ายรูปซะหน่อยผมก็เลยแบบเฮ้ยเปลี่ยนภูเขาเม็กซิโกให้เป็นภูเขาญี่ปุ่น จะได้เหรอวะ เราต้องไปดูกันครับผมบอกเลยว่าโคตรสุด ก่อนที่เราจะไปดูภูเขาญี่ปุ่นที่เม็กซิโกนะครับเดี๋ยวผมขอมาจูนเกียร์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอวนรถแถวนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมตัดออกให้ ผมจูนเกียร์เสร็จแล้วทุกคน ไป ได้เวลา วัยรุ่น Touge ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ญี่ปุ่นครับ นี่คือโลกคู่ขนานนะครับ ถึงมันจะเป็นภูเขาเดิมที่เราคุ้นเคย แต่ว่ามันไม่ใช่ภูเขาเดิมที่เราคุ้นเคยอ่ะงง ไปครับ ผมจะพาขึ้นเขากัน Hill Climb ด้วย Silvia S13 นะครับ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า รอดอยู่แล้วแหละ มีหลายคนบอกว่าชอบดูผม drift โหผมดีใจมากน้ำตาแทบไหล เฮ้ย ขอบคุณมากครับ นะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ตรงนี้เรายัง drift ไม่ได้ครับ Holy shit ผมว่าผมต้องจูนเกียร์ 4 ใหม่ แต่เราจะมาจอดจูนตรงนี้ไม่ได้ครับ ผีหลอก เฮ้ย ผมว่าผมไปหาเรื่องผีมาเล่าดีกว่าไหมเนี่ยบรรยากาศโคตรหลอนน่ะ หาเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ย ดูครับ โอ้โห ภูมิประเทศ ไม่บอกนี่คือไม่รู้เลยว่าอยู่เม็กซิโก นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น เขาอุซุย โอ้โห สุด โอ้โห สุด มีภูเขาอะไรตรงนี้ โอ้โห ชอบตรงมีไฟหยอดๆนี่แหละ โอ้โห นี่แหละครับ คือ เอ้ย มีอุโมงค์ด้วย มาไงวะ เขาเรียกว่าไงวะ นี่แหละครับ คือ เหตุผลที่ผมทำรถสีขาวมาวันนี้ เพราะว่ามันเป็นกลางคืน แล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ประเด็นก็คือ hill climb เนี่ยเป็นผมไม่ค่อยถนัด hill climb นะครับ เส้นนี้นี่ผม downhill อย่างเดียวเลย จังหวะโค้งอาจจะไม่สวยลาย drift อาจจะไม่หล่อมาก แต่ก็เอาเป็นว่าเราขับอยู่บนถนนได้ก็พอแล้วแล้วกันนะกำลังฝึก hill climb อยู่ช่วงนี้โอ้ยตรงนี้มีภูเขาด้วยว่ะโอ้ย โอ้ shit มันก็ต้องมีกันบ้างนะครับ <laughs> อุบัติเหตุกับการ drift นี่เป็นของคู่กันนะ ผมว่าจังหวะเกียร์3กับเกียร์4มันยังไม่ถึงว่ะ มันยังไม่เข้ากับผมขนาดนั้นนะโอ้โหตัว S ครับ Inner TA Drift นานี้ <laughs> โอเค หมดแล้วเกียร์4หมดแล้ว เบรกก่อน ต่อไปสัก 80 100นะครับ เกียร์4เราจะได้มีประสิทธิภาพในการไหลรถ Holy shit ถ้าพูดถึงขาลงนะครับผมนี่แทบจะ drift มือเดียวลงเขาได้เลย แต่พอเป็นขาขึ้นปุ๊บโอ้โหปักข้างทางเอาปักข้างทางเอาเลยเฮ้ยโอ้โหคนนี้เท่ว่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยผมไม่ได้เปิด minimap นะครับเพื่อความสนุก แต่ว่าเราก็จะงงหน่อยว่าเราถึงไหนแล้วนะครับเพื่อให้ทุกคนงงด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ <laughs> ถ้าสังเกตดีๆนะมันก็คือภูเขาที่เดิมเหรอเว้ยแต่ว่าเขาเอาต้นไม้เอาอะไรมาแปะเพิ่มไม่เฉย มันทำให้แบบโหโคตร ตื่นเต้นอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  ผมจำโค้งนี้ได้เราถึงโค้งปราบเซียนกันแล้วทุกคน ใช่ไหม นี่คือโค้งปราบเซียน งั้นเดี๋ยวข้างหน้าจะมีโค้งซ้ายแล้วก็โค้งยูเทิร์นใหญ่ๆเราถึงโค้งซ้ายแล้วไปครับ โค้งซ้ายโอ้โหยังสวยอะ แบบต้นไม้ภูเขาชอบมาก แล้วก็โค้งยูเทิร์นครับใหญ่ๆ อุ้ยรถไม่สะบัด โค้งนี้ไม่หล่อเลย พอถึงโค้งยูเทิร์นใหญ่ๆเสร็จปุ๊บก็จะมีโค้งขวาอีก2โค้งเล็กๆ Holy shit แงรถออกมาเสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับ โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายตรงนี้ โอเค แล้วหลังจากนี้คือไม่รู้ทางแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ทางเหมือนกัน drift ตามสัญชาตญาณครับอันนี้ เฮ้ยผมลืมเอาเส้นบอกทางออกบอกไอ้นี่ออก โอ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนวะเนี่ย สัญชาตญาณบอกให้เลี้ยวไปทางไหนก็เลี้ยวไปทางนั้นแหละครับ ผมจำได้ว่ามันมีขวาเฮ้ย โอเค พอเดาออกแล้วว่าเราอยู่ไหน เดี๋ยวจะมีโค้งซ้ายใหญ่ๆอีกโค้งหนึ่ง หรือเราอยู่ในโค้งนั้นวะอ๋อยังไม่ใช่ยังไม่ถึงนี่หว่า นี่แหละครับโค้งหน้านี่แหละผมว่า น่าจะเป็นโค้งใหญ่ ผมว่าเราพอเท่านี้ดีกว่า
ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะเป็น nissan silvia S14 นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดสำหรับ S14 ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยถ้าชอบคันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ